จ้า สวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าก็สิมาถ่ายทำอยู่ที่ศาลองค์ปู่ธนามูล องค์ย่านาคีเนาะค่ะ บ่ได้ออกโดนแล้ว ทางช่องของย่าก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ เนาะ มื้อนี้วันที่ 11 วันอาทิตย์เนาะค่ะ มีแต่นอยอย่างเดียว ก็สิได้มาถ่ายทำให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนที่ติดตามช่องของย่านาคีบารมีนำโชคเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันศีลวันพระ ย่าก็มาถวายผลหมากรากไม้ น้ำแดงน้ำเขียวจ้ะ ถวายองค์ท่าน ปู่ย่าเอ้ย มื้อนี้ลูกขอบุญขอพรให้ลูกหลานเพิ่นติดตามช่องของย่า ก็ขอให้ได้สามโตแตกเด้อจ้ะ มื้อนี้ ให้เฮงๆ ปังๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ที่กดไลค์กดแชร์ ที่ติดตามช่องของย่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้มันแตก 950 หรือ 703 เนาะค่ะ ขอให้มั่งมีสีสุขสู่ผู้สู่คนในปีใหม่ของเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าย่าก็บ่ได้ออกคลิปที่ว่าอวยพรให้ลูกให้หลานเอฟซีที่ติดตามช่องของย่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสวันศีลวันพระ ก็ขอให้เอฟซีจงสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ปีใหม่ของไทย ปี 69 ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเก็บมีออมสู่ผู้สู่คนจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่ติดตาม แล้วก็ที่คิดฮอดคิดถึงคือเก่า เพราะว่าพักนี้ย่าก็ทำงานหนักพอสมควรค่ะ ปู่ย่าเพิ่นก็ว่า มาแฮงก็คงจะมา 85 บ่เนาะ ปู่ย่า ที่ย่ามาอันนี้แล้วก็คือเห็นเลข 8 จั่งใดก็ขอให้เข้า ให้ลูกหลานพอได้มีเก็บมีออม ได้สร้างบุญสร้างกุศล เพื่อบำรุงศาสนา บำรุงชีพของเจ้าของเนาะ ซุมื้อก็ โอ้ย ลำบากจ้ะ เอา ย่าก็สิให้เบิ่งค่ะ ตัวนี้คือเลขนอยเด้อจ้ะ เลขนอยมื้อนี้ย่ามักไปที่ 950 85 89 โอ้ 95 85 เนาะค่ะ 50 ตัวเด่น จั่งใดก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่า สวัสดีจ้า